สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ ในโหมด Raid Boss ShiroKuro INSANE นะครับ ก็เป็นการมาครั้งที่ สาม ของ ShiroKuro แล้วนะสำหรับระดับ INSANE นี้ นั่นหมายความว่ารอบนี้คือแข่งทำเวลากันแล้วนะครับ ตัวละครค่อนข้างพร้อมกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ระดับ Extreme ก็รับความเสี่ยงด้วยนะครับ ว่าจะตก top หมื่นนะ ถ้าดูจากที่ผมโพสต์เอาไว้นะครับ ตั้งแต่ตอนหลังรีวัน ก็น่าจะเห็นว่าผมได้อันดับ สิบสอง นะครับ ตอนนี้ก็ตกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เป็นที่เรียบร้อย ไม่รู้จะบ้าคะแนนกันขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะล่วงมาถึงหลักร้อยได้นะ <laughs> แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ รอบนี้คือแข่งทำเวลากัน แข่งทำแต้มกันแบบมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูคะแนนก่อน หลักๆตอนนี้คือจะกองกันอยู่ที่ ยี่สิบห้า เยอะแล้วนะ ยี่สิบห้า ล้านนะครับ อ่า ก็ถือว่าเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น comp เดิมๆนะครับ ก็คือมีโฮชิโนะชุดว่ายน้ำมาช่วยเสริม damage ในทีมสองนะครับ แล้วก็เลือกย้ายความเสี่ยงอย่างฮารุนะมาอยู่ทีมสองนะครับ แล้วก็เอาอาซึสะที่เป็นเกราะแดงเนี่ยและรับ damage ได้เยอะกว่าเนี่ยไปอยู่ทีมหนึ่งอ่า แล้วก็อัด damage ให้เต็มที่นะครับ แล้วก็เอาตัวของโคทามะมาเพื่อ buff attack ให้วากาโมะได้ระเบิดแรงขึ้นนะครับ มันก็จะลงล็อกมากกว่าทีมที่ผมจะใช้ในคลิปนี้นะ ทีมที่หนึ่งของผมก็อย่างที่พูดไปคือเล่นแบบ safe นะครับ ก็เลยเอาชิซุโกะชุดว่ายน้ำมาเป็นตัวลากตัวของฮารุนะ แล้วก็วากาโมะ แล้วก็อิซุนะชุดว่ายน้ำนะครับ ในการเลี่ยงระเบิด ส่วนอิซุนะร่างปกติเนี่ยมันกระโดดได้อยู่แล้วนะ ชิซุโกะก็เอามาบังลูกบอลเหมือนเดิมนะครับ
引き続き前進しましょう。
อย่างที่บอกไปทีมนี้ก็เล่น safe นะ เพราะฉะนั้นแล้ว skill ที่ต้องเตรียมเอาไว้คือ skill ของอิซุนะร่างปกติ แล้วก็ชิซุโกะชุดว่ายน้ำนะครับ ตัวไหนขาตายและโดนระเบิดก็ลากออกนะ ใช้หลักการง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ มีจังหวะที่คอร์สเหลือๆก็ใช้วากาโมะยิงอัดไป
スコビル値せんまん級の激辛です。
แล้วก็ชิซุโกะก่อนโยนรถเข็นก็ดูว่าโดนรถ attack หรือเปล่า ถ้าโดนปุ๊บก็หย่อนเลย ที่เหลือก็เป็นการวน loop skill ปกติแล้วนะครับ อัดถม damage ให้เยอะที่สุด
熱いの熱いの飛んでけ。お亡くなりになりなさい。かわしてみせます。そちらですよ。お覚悟はできていらっしゃるのかしら。お亡くなりになりなさい。
ต่อมาทีมที่สองนะครับก็ main หลักก็ยังเป็นอิซุนะเหมือนเดิม แล้วก็ยืมเพื่อนมาด้วยนะครับสำหรับรอบนี้ ตัว damage รองลงมาก็เป็นอาซุนะนะครับส่วนอาซุสะชุดว่ายน้ำรอบนี้ damage drop ลงก็เลยเหลือแค่หน้าที่อย่างเดียวก็คือในการลดเกราะชินสึออนเซนเอามาเร่ง speed ให้อิซุนะจะได้ปาชูริเคนหลายๆรอบ ส่วนตัว buff ก็จะเป็นอาโกะแล้วก็โคทามะนะครับเน้นไปที่อิซุนะเป็นหลัก เริ่มมาก็ทำการย้ายตำแหน่งของอิซุนะแล้วก็อาซุนะนะครับ อิซุนะมาวางด้านหน้าชินสึเพื่อที่ว่า ทั้ง skill รองแล้วก็ skill อี เอ็กซ์ ของชินสึเนี่ยจะได้ใช้โดนอิซุนะอย่างเดียวนะครับ โคทามะก็ buff attack ไป ส่วนอาซุนะเนี่ยอยู่ตรงกลางดาวมันจะไม่โดนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหายห่วง ส่วนถ้าคนที่อัพอาซุสะมามากกว่าอาซุนะได้ใช้ comp นี้ก็แนะนำว่าให้ยิงอาซุสะไปก่อนนะ เพราะว่าอาซุนะจะเป็นสาย auto attack เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้ skill อี เอ็กซ์ บ่อยนะครับ ที่เหลือก็แค่ รอให้อิซุนะปา ชูริเคนรัวๆ
準備は万全ですから。逃がさない。あなたの狙いは全て把握しました。覚悟しなさい。呼吸を止め。準備は万全ですから。すごく良かった。あらら、見ちゃった？
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ raid boss ShiroKuro INSANE ในเมืองรอบนี้ อย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปเลยนะครับ รอบนี้คือแข่งทำเวลากันแล้ว คนที่ผ่านแค่ Extreme ค่อนข้างเสี่ยงนะอ่าว่าจะตก top หมื่นแล้วก็ไม่ได้ หนึ่งพันสองร้อย เพชร สำหรับคนที่จริงจังนะ แต่ถ้าหากคนที่ไม่ไหวจริงๆ หรือคนที่ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องอันดับเอาพันเพชรก็ได้ก็ตามสะดวกเลยนะครับ และก็ระหว่างที่ผมเตรียมอัดคลิป footage อะไรก็อันดับก็ล่วงมาอีกแล้ว อีกสองอันดับ ก็ key หลักรอบนี้จริงๆก็คืออิซุนะนะ เพราะว่าอิซุนะหน้ายิ้มแป้นเลย ใครทำปืนสามได้ก็จะใส่แว่นดำแบบเฉียบๆคมๆ damage ล้นหลามมาก ส่วนวากาโมะก็ยังเป็นตัวที่ boost damage ให้ทีมได้อย่างดีนะครับ ด้วย skill ของตัวน้องที่ทำการสะสม damage ที่มีในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ระเบิดออกมา เหมือนได้ skill สองรอบประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ชิซุโกะชุดว่ายน้ำกับโคทามะสามารถสลับกันได้นะ ถ้าใครอยากเล่นเสี่ยงก็เอาโคทามะขึ้นทีมแรก มันก็จะกลายเป็นว่าทีมแรกไม่มีตัวย้าย position เลย แต่เน้นโถม damage เป็นหลักนะครับ กลับกันถ้าเอาชิซุโกะชุดว่ายน้ำไปทีมแรกเนี่ยคือเราจะเล่น safe หน่อย ย้ายตำแหน่งได้ในจุดที่อันตรายเนี่ยอ่าทำให้ตัวขาตายอย่างฮารุนะ อย่างวากาโมะ อิซุนะ ชุดว่ายน้ำเนี่ยปลอดภัยได้มากขึ้นนะครับ แถมมีโล่ช่วยรับ damage ให้ส่วนหนึ่งด้วย แต่หลักๆคือเอาไว้ย้ายตำแหน่งให้อยู่ที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตัวชิซุโกะร่างปกติเนี่ยรถเข็นเนี่ยก็ยังใช้หลักการเดิมนะ อ่า คือรอลด damage ตัวบอสก่อนแล้วค่อยเด้งสองลูก หรือใครที่ปั้นมาเลเวลเยอะแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องลดก็ได้นะ ส่วนตัวนี้ยังใช้เป็นแบบ base ขั้นพื้นฐานอยู่นะ อ่า ก็อย่างที่เห็นสี่ดาวเวลเจ็ดสิบห้า <laughs> ต่อมาทีมสองเนี่ยยืมเป็นอิซุนะมาเพราะว่าตัว damage เป็นตัวอิซุนะนะครับ ตัวหลักเลย ชินัสึเอามา support เรื่อง speed attack ให้อิซุนะได้ปาชูริเคนบ่อยขึ้นนะครับ อาซุนะนี่คือผมก็อวยระดับหนึ่งนะ ก็ปั้นมาตั้งแต่แรก เพิ่งจะมาได้ใช้ตอนสองรอบหลัง <laughs> ใช้แบบจริงๆจังๆ อ่า ส่วนอาซึสะอันนี้ก็ไปอัพปืนตั้งแต่ชิโรคุโระรอบก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นรอบในอาคารต้องพึ่งน้องจริงๆ อ่า ก็เลยไปอัพเพิ่มขึ้นมา และตอนนี้ก็ยังคงอยู่ห้าดาวปืนหนึ่ง เพราะว่า damage น้องรอบนี้ไม่ได้จัดนะครับ ตัวที่สามารถแทนที่ได้เนี่ยก็เอาอาซึสะชุดว่ายน้ำออกได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่น อ่า หรือว่าจะเอาอาซึนะออกก็ได้นะ เพราะว่าตัวน้องก็เป็นสาย auto แต่ที่เอาอาซึนะมาเนี่ยเพราะว่าน้องได้ยืนยิงจนจบแน่นอน เพราะว่าน้องสามารถย้ายตำแหน่งได้ ย้ายหลบไอตัวรถเข็นได้ประมาณนั้น แล้วก็มีในส่วนของโคทามะ ถ้าหากใครสลับเป็นชิซุโกะชุดว่ายน้ำก็จะได้เป็นตัวของ buff crit damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เอามา buff ให้ตัวของอ่าอิซุนะนะ รวมกับอาโกะก็ทำให้อิซุนะ crit แรงมากๆต่อหนึ่งครั้งเลยนะครับ และมันออกบ่อยด้วย มันก็จะคุ้มกว่านั่นแหละ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดสลับกันปุ๊บทีมแรกก็เล่นเสี่ยงอาจจะต้องรีหลายรอบ ผมเลือกเล่นปลอดภัยดีกว่า <laughs> จะได้ไม่หัวร้อนนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิป raid boss ในรอบนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย